ถ้าถ่ายรูปมาได้
โอเคครับทุกท่านตอนนี้นะครับเราก็ จะไปหาทานข้าวกันนะครับจะไปทานข้าวกัน เลี้ยวลืมมาเดี๋ยวคุยกันเลี้ยว
อันนี้คือพี่จอนนี่เลี้ยงมือนี้ใช่ไหม
ครับผม เลี้ยว เลี้ยวไปแล้วก็ไปเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับผมเลี้ยวขวาด้านหน้า
โอ้โหกว่าจะเข้าถึง
อ่ะ โอเคครับทุกท่านนี่เลยเนี่ย ที่ผมพักก็ข้างหน้านั่นแหละ
เอาเหรอ
มันจะมีรีสอร์ทตรงเนี้ยใช่เป็นรายเดือน
อ๋อใกล้ๆ อ๋อรีสอร์ท
นี่นะครับผมทีมงาน นะครับ
เวนเจอร์
อเวนเจอร์นะครับผม เราจะไปหาอะไรทานกันนะครับ
เอเวนเจอร์ต้องแบบเหมือน แบบว่า อะไรนะไอ้
ก็เลยเก็บบรรยากาศให้ดูว่า
โทนี่สตาร์คให้ตั้งอย่างนี้นะ
เนี่ย
อาจารย์มีท่าพิเศษไหม
พูดตรงเลยนะ ใครทำปอยผมให้อาจารย์งงมากเกลียดกูเกลียดความปอยผม
เอซีทำได้
อาจารย์มีท่าแบบพลังของตัวเองไหมท่าที่มีพลังนี่ท่านี้เลย
นี่
โทนี่สตาร์คไงไอรอนแมน
ไอรอนแมนไอรอนแมน
นี่นะครับทุกท่าน แต่ท่านี้น่าจะไม่ไหวเนาะ
โอ้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว
ไม่มีแบบนี้นะไม่มีแบบนี้นะ
ไม่มี
ระวังโดนฟ้องนะลิขสิทธิ์อ่ะ
โอ้
ลิขสิทธิ์อีกโอ้ยตา
ลิขสิทธิ์โงกุลหรือเปล่าลิขสิทธิ์น้ำเชื่อม
อันนี้ผมมาจากชาวชัยยานะครับ โอเคก็เก็บบรรยากาศประมาณนี้นะครับผมทุกคนก็ คือสบายใจมีความสุขนะครับผมกับการมาขึ้นศาล
ใช่
เนอะ
ปกติขึ้นศาลเราจะเครียดนะแต่ทำไมเรารู้สึกสบายใจเมื่อเช้าท้องฟ้าแจ่มใสพระอาทิตย์ทรงกลด
นี่ยังทรงกฎอยู่เลย
พระอาทิตย์ทรงกฎ
เพราะว่าศาลยกฟ้องคดีที่เขาฟ้องสื่อก็คือเดลินิว
เออ ถูก
ครับ
ยกฟ้อง มันเป็นสัญญาณที่ดีต่อพวกเราหลายๆอย่างและเดี๋ยววันนี้รอดูพมอีก
ยังไงก็จบ
รอดูพมอีก
ในส่วนของทางนั้นเขาใช้ก้อนเมฆนะเป็นสัญญาณที่ดีของเขา
เอาเหรอ
ใช่ก้อนเมฆสวยเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันเป็นจิ้งจอกเก้าหาง
แสดงกัน ศาสต ร์ไหนเนี่ยศาสตร์ไหนเนี่ย
อ๋อ พอเมฆเป็นคลื่นเนี่ยก็เป็นพญานาค
เป็นพญานาคบ้างเป็นจิ้งจอกเก้าหางบ้าง
โอ้โห
มันมีก้อนเมฆหนึ่งบอกเป็นเก้าหาง
แต่ มันน่าเสียใจนะ พอเราพูดถึงเรื่องพญานาค
ตรงไปเรื่อยๆเลยครับ
มีผู้ใหญ่บางคนไม่รู้จักเทพพญานาคองค์นั้นเลย เนี่ยไม่รู้จักเลย ว่าพญานาคคืออะไรอะไรเงี้ย
เมื่อวานนี้เขาไม่รู้จักใช่ไหม
เขาไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จักเลยแต่เขาบอกว่าเป็นลูกเป็นหลานพญานาคแต่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลย อ่า
อ๋อ
พญานาคตนนั้น
อันนี้พูดถึงดอรออะไรอะไรสักอย่างด็อก
เออใช่
เลี้ยวซ้ายครับผม
เตอร์เหรอ
หมออะไรเป็นหมออะไรว่าหมอดูอะไรว่า
เลี้ยวซ้ายครับ
เออ
หมออ้อยอะเหรอ
หมออ้อย
เออ
หมออ้อย
ประมาณนั้น ที่เขาเป็นหมอดูแต่เขาไม่รู้จักได้ไงเขาที่เขาเป็นลูกเป็นหลานพญานาคแต่เขาไม่รู้จักพญานาคตนองค์นั้นได้ยังไง
ใช่ ใช่
เราก็เอ๊ะคือยังไงวะ
สรุปมันยังไงเนี่ย
เขามาด้วยกันปะวะ
เขามาด้วยกันเปล่าวะ
อ่า
ทำไมเขาคุยเขาไม่นัดกันก่อนเหรอตอนที่เขาจะคุยกัน
เออใช่
เออ
สัมภาษณ์กันเนี่ย
น่าจะเตรียมกันมาหน่อยนึงนะ
แล้วเตรียมกันมานิดนึงมันก็เลยโป๊ะโป๊ะโป๊ะไปหมดเลย
หรือเขาตื่นเต้นพี่หนุ่มหรือเปล่าเห็นพี่หนุ่มหล่อเปล่า
อ่า
เขาคงตื่นเต้น
ตื่นเต้นเอเวนเจอร์ไหมตื่นเต้นเอเวนเจอร์มาเยอะเกิน
เออ
แยกด้านหน้าเลี้ยวขวานะครับ
อ๋อทางสวยเนาะ
นี่กำลังไป
คือผมตั้งใจพาทัวร์ดูตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตัว มากินข้าวแล้วดูสถานที่ด้วย
แต่ผมไปผมก็ไปเส้นนี้แหละ
นี่
ท่านใดต้องการเป็นกระบอกเสียงให้กับข่าวเชื่อมจิตนะครับผมช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปจอนนี่ ช่วยกันดูโฆษณาจนจบ อย่ากดข้ามโฆษณา ช่วยกันกดแชร์ไปตามกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์หากว่าไม่มีกลุ่มก็แชร์ไปที่หน้าเฟซตัวเอง
อ่ะทุกท่านก็เก็บบรรยากาศให้ดูอีกแล้วนะครับผม ก็มาถึงแล้ว นะครับผม นก เอาขากล้องมาด้วยเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าเลย อันนี้ก็เป็น เรือนไทยในบางนะครับผม
อันนี้เรือนไทยปฐมเหตุแห่งเชื่อมจิตโดยอาจารย์ลักษณ์นี้ครับ
อาจารย์เราว่าหิวข้าวกินข้าวก่อนว่าอย่างนั้น
เนี่ย
เอาโดนดึงมาเลยทีเนี้ยไม่ได้
อ๋อครับวันนี้
พูดก่อนเป็นยังไงนะอาจารย์รักตรงนี้เป็นยังไง
วันนี้วันที่2 กรกฎาคมนะ
ครับผม
2567นะครับก็เป็นครบรอบ1 ปี นะครับที่ผมได้ มีการจัดกิจกรรมเชื่อมจิตที่สุราษฎร์ครั้งแรก
โอ้ครั้งแรกที่นี่
ก็วันนั้นปีที่แล้วก็วันที่2 กรกฎาคม
ครับ2 กรกฎาคม66
ที่1 ปีพอดี
โอ้1 ปีพอดีเลย
วันนี้พามากินข้าว
บังเอิญมากนะครับ
พาคณะเรามากินข้าวก็นะครับอาจารย์และกำลังว่าตอนนั้นก็ทำกิจกรรมนั้นไป
ครับ
ก็ ครับตอนนั้นก็ไม่ทราบมาก่อนว่านะเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะบานปลายไปถึงใหญ่โตนะครับ
ครับ
ผมอาจารย์และกำลังรู้สึกเสียใจนะเสียใจที่ จุดเริ่มต้นอยู่ที่นี่นะครับก็นะครับแล้วตอนนี้อาจารย์ก็ได้ออกจาก การ เชื่อมจิตไปแล้วไม่ได้ ข้องเกี่ยวกับการเชื่อมจิตแล้วนะครับแล้วก็ได้เดินทางสายบุญพาคณะญาติธรรมไปทำบุญตามปกตินะครับก็นะครับวันนี้ก็มาครับระลึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับ
ครับผม
นะครับนี่ก็เป็นบทเรียนของผมอย่างดีเลยนะครับเรื่องนี้เนาะก็ฝากให้ชาวพุทธเนาะ
ครับ
ได้หันมาสนใจ พุทธศาสนานะครับแล้วก็ใช้หลักธรรมของพระเจ้าในพระไตรปิฎกเนี่ยในการที่จะปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งจะเป็นทางแห่งการพ้นทุกข์ทางแห่งการดับทุกข์ได้อย่างแท้จริงนะครับแต่ก็ฝากที่นี้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับอ่ะอาจารย์ฝากอะไรที่
สรุปจบ
สรุปต่อเลยอ่ะ
นี่คือปฐมเหตุสถานที่
ปฐมเหตุ
ที่เข้ามานัดเจอกันแล้วก็มา สนับสนุนจนมีเด็กเทพคนหนึ่งเกิดขึ้น ในสุราษฎร์เนี่ย
ครับ
วันนี้อาจารย์รักษณ์ก็อาจารย์รักษ์คำรามนะครับท่านก็มา สรุปเราเห็นว่าเนี่ยคือ ครบรอบ1 ปี
1 ปีพอดีเลย
ความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์รักษ์กับเด็กเทพ
เด็กเทพ
จนมันพัฒนาไปถึงวันนี้ณวันนี้อาจารย์รักษ์ก็ได้หวนกลับมาใหม่ มาที่นี่ใหม่แล้วก็มาบอกว่า เจตนาของอาจารย์รักษ์เมื่อพบว่าสิ่งที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้อง มันมีปัญหา
ครับ
ท่านก็เลย พาคณะถอนตัวจากอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของท่านซึ่งท่านก็ยอมรับผิดแล้วยอมรับผิดในแรกในการเข้าไปสนับสนุนเขา และก็อันที่สองก็คือแสดงตัว เมื่อไม่เป็นดังที่ฝัน ดังที่หวังมันไม่ใช่ของที่จริงหรือไม่จริงก็ช่าง แต่ว่าไม่ใช่ตามที่เขาต้องการ
ครับ
ที่เขาเชื่อแล้วก็ท่านก็ออกมา
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของอาจารย์ลักษณ์นะอันนี้ต้องให้เครดิตอาจารย์ลักษณ์นี่คือ
ครับ
1 ปีเป็น anniversary ของเด็กเชื่อมจิต
ครับ ก็ถือว่าอาจารย์ลักษณ์ได้แสดงเจตนารมณ์ที่ดีแล้วแหละนะครับ ทุกท่าน ท่านก็พามาแกเป็นเจ้าภาพไหมหรือใครเป็นเจ้าภาพเนี่ย
ที่รักเจ้าภาพ
อาจารย์ลักษณ์เป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ ผมเพื่อระลึกถึง <laughs> แล้วใช้คำว่าระลึกถึง1 ปีที่แล้ว
ไม่ใช่ Last Supper คืออาหารมื้อสุดท้ายนะแต่เป็นอาหารมื้อที่ระลึกถึงการ
มื้อที่ระลึกถึงไม่ใช่มื้อสุดท้ายโอ้โหผู้ใช้ผมขนลุกเลยเนี่ย บรรยากาศสวยดีสวยดีนะครับผมนี่ นะฮะบรรยากาศดีมากหรูหรา น่าจะมีราคา
รีวิวให้เขาหน่อยนะ
รีวิวให้เขาหน่อย
บางนา ถ้าใครมา
เรือนไทยในบางสุราษฎร์
เรือนไทยในบาง
เรือนไทยในบางใช่ครับ
โอเคโอเค
ครับผมครับผมอาจารย์นี่นะครับผมทีมงาน ก็โสลิเหลกันไปนะครับทุกท่าน เดี๋ยวผมต้องแปลคำว่าโสลิเหลไหมเนี่ย นี่นะครับผมจอนนี่อยู่นี่อุ้ยไม่ใช่จอนนี่สิน้องกล้วย มันเหลืองไงเหมือนน้องกล้วยครับทุกท่านไม่ใช่อะไรนะ อย่างที่ผมว่าอันนี้เป็นชุดมันเป็นชุด ชนพื้นเมืองอินเดีย ชาวอินเดียนะครับ ผมที่เขาใส่กันนะครับ ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะ จะมาบอกว่าเหมือนคนนั้นคนนี้ไม่ได้นะครับผมไม่ได้ไม่เหมือน ผมหล่อกว่า ผมดำกว่า โอเค แล้วก็ไป ทานข้าวกันนะครับผม อ่ะมีร้องเพลงด้วย มีร้องเพลงด้วยนะผมก็ถ่ายแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ผมเก็บ บรรยากาศไปเก็บ story ไป นะครับ ก็ขอบคุณทีมงานนะครับ ผมขอบคุณอาจารย์ลักษณ์นะครับ ที่เลี้ยงข้าวนั่นแหละ <laughs> โอเค
สวัสดีครับ